ขอบใจมากเลยนะยาที่เธอมาช่วยฉันสอนน่ะ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปดูห้องเรียนแล้วก็เอาตารางสอนให้นะจ๊ะ
แต่ก่อนที่จะสอนเนี่ยฉันขอศึกษาประวัตินักเรียนก่อนได้ไหม
ได้สิ งั้นเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปที่ห้องทะเบียนก่อนเลยละกัน แล้วก็จะเอาแฟ้มประวัติเด็กนักเรียนที่เธอจะต้องสอนให้ดู
ฉันไม่ได้อยากรู้ทั้งหมดหรอกแค่บางคนเท่านั้นแหละ เธอรู้จักเด็กนักเรียนที่ชื่อปานเทพสมุทรเทวาไหม
ปานเทพสมุทรเทวา อ๋อ ปานเทพเนี่ยเขาเพิ่งมาเรียนได้ไม่กี่วันนะ ทำไมเหรอ เธอรู้จักเด็กคนนี้เหรอ
ไม่มีอะไรหรอกฉันเคยได้ยินชื่อน่ะ ก็เลยอยากจะรู้ว่าแม่เขาอะชื่ออะไร แล้วตอนเนี้ยพ่อเขาชื่ออะไร
สวัสดีจ้ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูมีข่าวดีจะมาบอก ครูมีคุณครูคนใหม่ที่จะมาสอนวิชาภาษาไทยแทนคุณครูนงรักชั่วคราว ครูขอแนะนำคุณครูกติยาจ้ะ
สวัสดีค่ะและในฐานะที่เราเพิ่งรู้จักกันวันนี้ครูจะยังไม่สอนเรามาทำความรู้จักกันก่อน ด้วยวิธีทำข้อสอบทดสอบพื้นฐานว่าใครรู้อะไรมากน้อยแค่ไหน ฝากด้วยนะเธอ อ่ะ เอาไว้หนึ่งชุดแล้วที่เหลือส่งไปข้างหลังนะจ๊ะ เห็นครูมนทิพย์บอกว่าเธอเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่เหรอ
ครับ
งั้นเราก็เป็นพวกเดียวกัน
ครับ คุณครูครับ ดีเลกลอกข้อสอบผม ผมไม่ผิดนะครับคุณครู ดิเลกลอกผมทำไมคุณครูถึงเรียกผมมา
ครูก็ไม่ได้ว่าเธอผิด แต่ที่ครูเรียกมาเนี่ยเพื่อชมเชยความกล้าหาญของเธอ จดหมายเชิญผู้ปกครอง ครูต้องการที่จะพบกับพ่อของเธอ
ครูอยากพบพ่อผมทำไมอะครับ
ครูทราบมาว่าเธอเป็นเด็กเรียนดี แต่ว่ามีปัญหาทางด้านการเงิน ครูก็เลยอยากที่จะพบกับพ่อของเธอ เผื่อว่าครูจะช่วยเหลืออะไรได้บ้างไง
คุณครับ แล้วแม่ผมล่ะครับ ต้องมาด้วยไหม
ไม่ต้องจ้ะ ครูอยากคุยเฉพาะกับพ่อเธอ เธอบอกเรื่องนี้เฉพาะกับพ่อของเธอเท่านั้นนะปานเทพ
ครับครู
หลังเลิกเรียนพรุ่งนี้ ครูจะรอเจอพ่อเธอจ้ะ
ครับ
เหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้างลอยไป
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.
ที่ทุ่มเทไป คืนมาเพียงความว่างเปล่า เหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้างลอยไป ทิ้งไว้เพียงควัน บางเบา